สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวซุยริว UR Part 2นะครับผมเป็น ID รองของผมนะครับผมเพราะว่า ID รองของผมนะครับผมเป็นซุยริว UR Part 2นะครับแต่ ID หลักของผมเป็นแค่ Part 1เนาะก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวซุยริว Part 2นะครับผมว่ามันจะเก่งและโหดขนาดไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าซุยริวของผมเนี่ยใน ID รองเนี่ยปั้นไปถึงไหนกันแล้วบ้างนะครับผมไป
強いんだろ？
ก็ปั้นซุยริวมาแล้วพลังอยู่ที่ประมาณ 9,179,320 นะครับผมก็
俺も強いからね。
status รวมทั้งหมดนะครับผมก็พลังโจมตีอยู่ที่1,100,000 up นะครับผมแล้วก็ HP อยู่ที่3,400,000นะครับแล้วก็ความเร็วอยู่ที่439เนาะอัตรา critical อยู่ที่ 48% นะครับผมแล้วก็ส่วนอื่นๆก็ดูเอาเองนะครับผมว่าถ้าพูดไปมันก็จะนานนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวก่อนดีกว่าเลยว่าซีรีส์ของผมเนี่ยใส่ของอะไรบ้างอัพอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมก็เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยทะลวงนะครับผมก็ใส่เป็นสมาชิกศูนย์ฝึกนะครับผม skill ก็เป็น limit ที่17นะ หมดขีดก็ <coughs> ตอนนี้อยู่3จุดอยู่นะครับอยู่3ขีดอยู่นะยังไม่ถึง5นะยังไม่ถึงแบบ5ดาวนะครับผมแต่ก็กำลังทำ5ดาวอยู่เนาะส่วนปลุกตื่นก็เป็นปลุกตื่น4ดาวม่วงนะครับผมก็ต้องรอมาขึ้น5ดาวเหลืองก่อนเนาะถึงจะสามารถทำ5ดาวม่วงได้นะครับผมประวัติก็ปลดประมาณนี้นะครับผมส่วนทักษะก็เปิดเต็มหมดทุกหน้าแล้วนะครับผมแล้วเราไปดูหน้าแรกกันก่อนเลยดีกว่าหน้าแรกก็ใส่เป็นแผ่นทะลวงนะครับผมไอ้แผ่นแทงทะลุนะครับผมเลเวล7นะครับผมแล้วก็แผ่นคมดาบเลเวล7นะครับหลังจากนั้นก็ใส่แผ่นกำลังเลเวล5นะครับผมต่อไปมาดูหน้าที่2นะครับผมหน้าที่2ก็จะใส่เป็นแผ่นกำแพงแข็งเลเวล5นะครับผม2อันนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นแผ่นแทงทะลุเลเวล7อีก1แผ่นนะครับผมก็โอ้ แผ่นทักษะเลเวล7นะครับผม โคตรดีนะครับผมแล้วมาดูการ์ดนะครับผมการ์ดก็เป็นอาวุธเฉพาะ3ดาวนะครับผมแล้วก็ตาเฉพาะ3ดาวเหมือนกันนะครับผมอุปกรณ์ก็เป็นเซตจักรกลนะครับผมของแดงทั้งเซตนะครับผมเป็นเซตจักรกลเนาะโจมตีเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นนะครับผมแล้วก็การ์ด buff นะครับผมเป็นการ์ด buff โจมตีทุกชิ้นนะครับผม เป็นการ์ดโจมตีทุกชิ้นเลยนะก็การ์ด buff ฮีโร่นะครับผมเป็นโบนัสต่อสู้2แถวนะครับผมพลังโจมตี2แถวแล้วก็ HP 1แถวนะครับผมส่วนการ์ดต่อสู้นะครับผมอัตรา critical 1แถวพลังโจมตี3แถวแล้วก็พลังป้องกันอีก1แถวนะครับผมแล้วก็การ buff พิเศษนะครับผมเป็นอัตรา damage 2แถวนะครับผมพลังป้องกัน1แถวลด damage โบนัส1แถวแล้วก็พลังโจมตี1แถวนะครับผมก็
どうせなら
ซุยริวตอนนี้ของผมก็ปั้นได้ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า
もっと強いやつと遊びたかった。
ผมเดาว่า ไม่ใช่เราผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันปั้นสุดแล้วในตอนนี้นะครับผมแต่ในอนาคตมันยังสามารถไปได้ไกลอยู่เผลอๆพลังอาจจะ10ล้านเลยก็ได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวซุยริวเนาะแต่ตอนนี้มันตันแค่นี้อยู่เพราะว่า5ดาวก็ยังทำไม่ได้นะครับผมแล้วก็5ดาวม่วงก็ยังทำไม่ได้นะเดี๋ยวตอนที่มัน5ดาว5ดาวม่วงเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมเนาะก็วันนี้มารีวิว วันนี้มารีวิวซุยริวอาวุธ2ดาวไม่ใช่2ดาวมารีวิวซุยริว part 2นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะรีบพูดไปไหนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวในการ PVP กันเลยดีกว่าซึ่งผมจะไป PVP ในเขตศึกดวลไลที่สิ้นสุดนะครับผมก็อ้าวไม่ทันละ เวลามันกี่โมงแล้ววะ ชีวิตจริงเวลามัน3 ทุ่มแล้วดีกว่ามันเพิ่งปิดเมื่อกี้เอง น่าจะอัดไวกว่านี้แล้ว ไม่เป็นไรนะครับผมไปรีวิวในลานประลองก็ได้นะครับ เดี๋ยวลานประลองผมเล่นไปยังวะโอเคยังไม่ได้เล่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสามารถชนะใครได้สักคนไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวนะ เอาคนนี้พลัง46ล้าน มาเดี๋ยวเรามาดูพลัง46ล้านกันนะครับผมแต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมทัลไนท์เขาอยู่กลางด้วยชิบหายแล้วเมทัลไนท์เขาอยู่ล่างนะครับผมก็อาจจะไม่โดนก็ได้เนาะไม่เป็นไรหรอกมาซึ่งผมก็ยังใช้เป็นคอปูบอมอยู่นะครับผมเพราะว่าผมไม่มีคอ ที่ดีกว่านี้นะสำหรับไอดีนี้ดีที่สุดก็คือคอปูบอมนั่นแหละมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราชนะหรือเปล่าฝั่งตรงข้ามไม่มีซุยริวนะครับผมก็โดนแสงแฟลชโจมตีมาก่อนหนึ่งทีนะครับผมไม่ใช่วุฒิสามดาวไม่ได้ตัดไป3ลูกนะครับผมแล้วก็คลื่นจิตปลดขยี้ของฝั่งตรงข้ามมาปั๊บหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ ฟูบุกิเข้ามาไล่อันติปั๊บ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 โอ้โหกุลิบ้าผมติดโล่ไปที่เรียบร้อยแต่ซุยริวผมก็ยังยืนหนาแน่นอยู่นะครับผมวายชิบหายละปูบอมผมตายนะครับผมว้าย แล้วก็โกริบ้าผมเข้าไปไล่โจมตีนะครับผมถ้าปูบอมผมตายเนี่ยมันจะเหลือตรงแถวกลางใช่ไหมแล้วก็มีห้าไนท์ฝั่งตรงข้ามเขาจะมาสตาร์ทแถวกลางก่อนไงนี่ไงว่าละ ปั๊บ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 อุ้ยสุริวไม่โดนเฮ้ยโคตรสวยโคตรสวยคือจิบกขยี้จากคัตสึมากิฝั่งตรงข้ามปั่นมาหนึ่งทีแล้วจากนั้นก็ฟูบุกิเข้ามาปึ๊บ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 โกริบ้าผมน่าจะตายนะครับผมโอเคเรียบร้อยโกริบ้าผมตายไปเรียบร้อยแล้วก็จิ้มมาหนึ่งทีเรียบร้อยผมมีห้าไนท์ผมแตกนะครับผมจากนั้นก็คลื่นจิตบุทะลวงมันหนึ่งที จากนั้นก็ปั่นมาหนึ่งทีสำหรับฟูบุกินะครับผมว่าไม่น่ารอดว่ะน่าจะสู้ไม่ไหว จิ้มมาหนึ่งที แล้วก็ราชาฮาริลึกเขาก็จู่โจมบ้าคลั่งใส่ปุ๊บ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 โอ้โหแทงท็อปผมก็ยังยืนหนาอยู่จิ้มมันทีสำหรับลูกน้องแทงท็อปนะครับผมแล้วก็ระเบิดไป แล้วจากนั้นก็มาเหล็กจู่โจมฝั่งตรงข้ามเข้ามาหนึ่งทีปั๊บมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้ออก skill นะโอ้โหตีไม่ย่อท้อไป หนึ่งที ไล่โจมตีไปหนึ่งทีไล่โจมตีไปสองที32ล้าน damage นะครับผมโอ้โหแล้วจากนั้นก็แทงท็อปมาสเตอร์ผมระเบิดจู่โจมเข้าไปปั๊บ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 หนึ่งที39ล้าน damage นะครับผมจิ้มไปหนึ่งครั้งปั๊บ มาอาจจะก่อนตายนะครับผมมาฝั่งตรงข้ามเขาแล้วก็จากนั้นก็หมัดมังกรเหินนภาจากซูริของผม passive 2เข้าไปปื้มหนึ่งที13ล้าน damage นะครับผมแล้วก็ย้ำไปที่แถวแรกหนึ่งที29ล้าน damage แล้วก็ย้ำที่แถวแรกหนึ่งที10ล้าน damage แล้วก็85ล้าน damage นะครับผมตายหมดเลยนะครับผมสำหรับแถวหลัง <laughs> จะพาก damage ยังไงให้ทันนะครับผมแต่รู้สึกว่ามันเตะมันจริงๆนะสำหรับซุยริวนะครับผมคือมันเตะแบบเตะที่โคตรมันโคตรแบบโคตรสะใจนะครับสำหรับซุยริวได้เวลามันเตะนะครับผม turn ที่2นะครับผมให้เข้ามันตีไปหนึ่งที จากนั้นก็ซุยริวผมก็เตะอีกหนึ่งครั้งนะครับผมหมัดมังกรเหินนภาอีกหนึ่งครั้ง ปั๊บดอกแรกไป6ล้าน damage นะครับผมดอกที่2ไป12ล้าน damage ดอกที่4ไป12ล้าน damage นะครับผมจิ้มไปหนึ่งที จากนั้นก็แทงท็อปเขาก็ ulti มาระเบิดจู่โจมนะครับผมเปียหนึ่งทีนะครับแทงท็อปผมเกือบตายนะจิ้มมาหนึ่งครั้งแทงท็อปผมตายไปเรียบร้อยเหลือซุยริวของผมกับแทงท็อปฝั่งตรงข้ามนะครับผมแต่ซุยริวผมได้เปิดก่อนไงหมัดมังกรเหินนภาหนึ่งรอบ เปื้อหนึ่งที5ล้าน damage นะครับผมแล้วก็รอบสอง แล้วก็รอบสาม แล้วก็เรียบร้อยนะครับผมฝั่งตรงข้ามแพ้ผมไปเป็นที่เรียบร้อยนะ พลัง46ล้านนะครับผมพลังของ31ล้านนะแต่แพ้ซูริว part 2นะครับผมก็มันเป็นตัวที่รู้สึกว่าเก่งมากๆนะสำหรับซูริวนะครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีซูริวนี่คือสู้แทบไม่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะลองกับคนนี้อีกหนึ่งรอบนะครับผมซึ่งคนนี้พลัง50ล้านนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะชนะหรือเปล่าแต่ผมกดสู้ไปแล้วไง ก็แพ้ชนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่า คอตัวละครผมมันไม่ค่อยดีนะครับผมก็คือมันไม่ได้ดีมากสำหรับตอนนี้แล้วนะครับผมก็คือเดือนหน้าผมก็ต้องรอโบลอสมาก่อนไอดีลองผมถึงจะมีคอดีๆใช้นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ต้องทนไปก่อนแต่ไม่เป็นไรซุยริว part 2ผมแบกได้นะครับผมไม่ซอมบี้แมนเขาเปิดมาก่อนหนึ่งทีเปี้ยเปี้ยหนึ่งทีแล้วก็ขึ้นจิบุขยี้มาอีกแล้วสำหรับพัสซึมากิ รู้สึกไม่ชอบพัสซึมากิเหลือเกินนะครับผม ปั๊บหนึ่งทีแล้วก็กูรีบาร์ของผมเข้าไปไล่ ulti โซนิกเข้าไปไล่ ulti ก่อนนะครับผมถ้าผมภาคมัวซั่วรูปภาครวดเร็วเกินไปก็ขอไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่า เกมนี้มันไวดีนะครับผมการ PVP นะ ตีกันก่อนไป4ตัวนะครับผมระเบิดตายไปที่เราสำหรับมีข้างในผมไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วตอนนี้นะครับผมแล้วก็ราชาฮาริเรื่องระเบิดจู่โจมบ้าคลั่งมาหนึ่งทีปั๊บแพงท็อปผมตายไปเป็นที่เรียบร้อยคือจิบบุคยีจากทัตสึมากิเข้ามาหนึ่งทีแล้วก็จากนั้นก็ฟุบุกิเข้ามาปั่นปั๊บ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  ปั๊บหลังจากนั้นก็ทา turn ของฟูบุกิของเขาไม่ใช่ฟูบุกิดิทัตสึมากินะครับผมปึ๊บหนึ่งทีซูริวผมติดโล่ไปที่ร้อยแล้วก็โกดีบาสผมลงไปนอนเรียบร้อยนะครับผมเหลือซูริวนะครับผม1-6นะครับผมแล้วก็ซูริวมันขึ้นออกมาจากไม่ยอดท็อปจะไล่โจมตีนะครับผมสำหรับ part 2นะ สองรอบ42ล้าน damage นะครับผมแล้วจากนั้นก็ซูริวผมก็ขึ้นเตะนะครับผมหมัดมังกรเหินนภา ป้า21ล้าน damage นะครับผมดอกที่2เข้าไป50ล้าน damage ดอกที่3เข้าไป17ล้าน damage แล้วก็ดอกที่4เท่านั้น47ล้าน damage นะครับผมซอมบี้แมนลงไปนอนจิ้มเรียบร้อยแต่ก็มีแค่ซอมบี้แมนนะครับผมที่ลงไปนอนนะแต่ตัวอื่นไม่มีตัวไหนลงไปนอนเลยนะครับผมก็น่าจะรู้ผลแล้วนะครับผมเพราะว่าน่าจะโดนหมาพ่อบ้านเกาตายนะครับผมเด้งกระโดด เปี้ยหนึ่งที ยังไม่ตายนะ ระเบิดมาสนามไรบีบางทีฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ขวานสับจักใจจากเอท่านไหนไม่ใช่เอท่านไหนดิเมียสากาดนะครับผมโอ้โหไม่ได้ภาคนั้นสับสนไปหมดละเข้าสู่เดือนที่2นะครับผมซอมบี้แมนเขาตื่นขึ้นมานะครับผมแล้วก็ใบมีดหมุนวนมาหนึ่งครั้งปั๊บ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 เปียหนึ่งทีนะครับผมจากนั้นฝั่งตรงข้ามก็ไล่โจมตีไปหนึ่งครั้งขึ้นจิตบกขยี้จากคัตสึมากิจังมาหนึ่งทีปั๊บนะครับผมแล้วก็ ฟูบุกิเขามาไล่ตาม ulti ปั๊บไม่ชอบฟูบุกิเลยไม่ชอบคัตสึมากิเลยนะครับผมเพราะว่ามันไล่โจมตีเยอะนี่แหละจากนั้นก็ราชาไฮเลือกเข้ามา ulti หนึ่งที9ล้าน damage นะครับผมจากนั้นก็ขึ้นจิบุขยี้จากทัตสึมากิมาหนึ่งครั้งนะครับผมไม่รู้ว่าซุยริวผมจะรอดถึงได้ ulti อีกหนึ่งครั้งหรือเปล่านะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ ulti หนึ่งครั้งหรือเปล่ามีสิทธิ์ผมว่ามีสิทธิ์แน่นอนปับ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 โอ้โหหลบหลีกนะครับผมโอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทนไว้ทนไว้ซุยริวทนไว้ซุยริวทนได้อยู่ได้ ulti อยู่ได้ ulti รอบหนึ่งหมัดมังกรเหินนภาหนึ่งครั้งปั๊บ ปึ๊บดอกแรก28ล้าน damage นะครับผมดอกที่2ไปที่แถวหลัง35ล้าน damage ดอกที่3ไปที่แถวหลัง24ล้าน damage แล้วก็ดอกที่แถวหน้าที่43ล้าน damage นะครับผมก็คือมีแค่ซอมบี้แมนตัวเดียวที่ตายแล้วนะครับผมแล้วก็แบบฟ้าบ้านแมนเขาก็ลงไปนอนเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็มีฮันไนท์ของเขาไม่ใช่มีฮันไนท์ดิไออัศวินจากโกนนะครับผมเข้ามา ulti นะครับผมแล้วจากนั้นก็ ขวานสัญญาใหญ่จากเบซากาศนะครับผมโอ้โห turn หน้าซุยริวผมไม่น่ารอดแล้วล่ะเพราะว่ามันสามารถชุบเพื่อนมาได้นะแล้วจากนั้นก็หมาเฝ้าบ้านก็เด้งกระโดดมาหนึ่งครั้งปั๊บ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  ปั๊บปั๊บโอ้โหแรงเหลือเกิน7ล้าน damage นะครับผมแล้วก็เข้าสู่ turn ที่3ซอมบี้แมนเข้ามา ulti นะครับผมใบมีดหมุนวน1ครั้ง buff speed ไป1รอบเพี้ย1ทีแล้วจากนั้นก็ฟุบุกิเขาก็ไล่ ulti มา1ครั้งนะครับผมมัตสึมากินะครับไม่ใช่ฟุบุกิแล้วจากนั้นก็ฟุบุกิเขาก็มาปับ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 1ทีโอ้โหยังทนได้อยู่แล้วจากนั้นก็ราชาทะเลลึกนะครับผม ulti มาปับปับจู่โจมบ้าข้างเข้ามา1ทีเรียบร้อยตายไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห ก็คือถ้าสมมุติว่า ซุยริวผมเนี่ยมันสามารถ ulti ตัวใดตัวหนึ่งตายได้มันก็น่าจะชนะนะครับผมก็น่าจะมีสิทธิ์ชนะมากกว่านี้นะก็ แต่คนที่เขารักเขาก็เยอะไปนะครับผมแล้วก็ตัวละครเขาก็ครบเครื่องกว่าด้วยมีทั้งตัว speed มีทั้งตัวทำ damage มีทั้งตัวชุบนะครับผมก็ทีมผมไม่มีอะไรเลยนอกจากซุยริวที่แบกนะครับผมแฮงท็อปมาสเตอร์ผมก็ตายตั้งแต่ turn แรกไม่ทันไหนผมก็ไม่ได้ออก ulti นะครับผมนะก็โกริบ้าก็ยังไม่ทันได้ใช้ผลกันก่อนก็ตายแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอมาดูโบลอสเดือนหน้านะครับผมทีม ID รองของผมก็น่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่านี้นะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับซุยริว part 2ของผมนะครับผมก็ซุยริวเนี่ย ระหว่าง part 1กับ part 2เนี่ยมันเห็นความต่างได้ชัดมากเลยนะคือ part 2นี่คือจะเก่งกว่า part 1แบบโคตรๆเลยนะครับผมก็อย่างที่ผมพากไปเมื่อกี้เนาะว่าถ้าซุยริวเนี่ย part 2เนี่ยถ้ามันออกจากไม่ย่อท้อหรือว่าออกจากการติดไม่ย่อท้อหรือว่ามันติดไม่ย่อท้อมาแล้วเนี่ยมันจะมีการไล่โจมตี2รอบนะครับผมอย่างเมื่อกี้ที่ ซุยริวของผมมัน ออกจากไอ้โล่ไม่ย่อท้อนะครับผมแล้วมันก็ไปไล่โจมตี2รอบนะก็ part 2มันจะมีตรงนี้นะครับผมแต่ part 1มันไม่มีตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ ดีกว่าแบบเห็นๆนะครับผมแล้วก็ damage แบบแรงโคตรๆเลยนะครับผมซุยริวนะครับผมก็ใครที่สุ่มมาแล้วก็ปั้นซุยริวให้สุดๆเลยคือปั้นซุยริวแบบให้มันแบบเก่งสุดๆในตัวเดียวในทีมเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ให้ตัวอื่นมาใช้แบบเป็นพวกคอพวกอะไรพวกนี้ใช้เพื่อช่วยสนับสนุนซุยริวแทนแล้วกันนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เป็นแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายถ้าคลิปนี้ผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องพากย์ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมหรือว่าพูดเร็วไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วพูดไปนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดไวทำไมนะโอเคนะครับผมไปละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม